ปลูกง่ายๆสตูดิโอ อยากปลูกต้องได้ปลูก
กินอย่างอร่อยเนี่ยใบขนาดนี้
ก็ ไก่ที่ไข่ไว้เรียก
เหลือลังถั่ว
<laughs> ไก่ไข่แล้วนะครับเพื่อนๆ
ที่เหลือเก็บไม่ได้เนี่ยฉันชอบใบใหญ่ๆนี่เก็บชอบใบใหญ่
นะครับ ไข่แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วมาซุกไข่ตรงบนใต้ต้นมะม่วง
ๆ
โอเคครับผม ครับเพื่อนๆนี่ก็เราก็เดี๋ยวเรามาทำเมนูกันครับกับ ไข่ไก่ที่เราเลี้ยงไว้ มันออกมา16ไข่นะเพื่อน นี่ก็เราก็เมนูบ้านๆง่ายๆเหมือนเดิม ก็ ทอดไข่ใส่ชะอมเหมือนเดิมครับเพื่อนๆนี่มาแล้ว หน้าตา นี่ ไก่จากผลผลิตที่เราเลี้ยง ได้ตั้ง16ใบนะเพื่อนพอดีไม่ได้ไปดูที ดูดีๆแกก็ไข่มา16ใบนะเพื่อน เอาเลยนะครับโอเคครับนี่ครับเมนู ประจำบ้านของทุกบ้านง่ายๆทอดไข่ใส่ชะอม นะครับ มาแล้วครับกำลังเตรียมลงกระทะแล้ว ไงครับเพื่อน เมนูบ้านๆง่ายๆแต่อร่อยทุกครั้งที่ได้กิน นะครับ ก็ไข่ชะอมก็กินกันพริกตาแดงก็อร่อยนะเพื่อนไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมากมาย หรือว่าบางคนก็กินกับพริกกะปิก็ได้ แต่กับบ้านผมก็ บางทีก็พริกตาแดงก็โอเคแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ทอดเสร็จแล้วนะครับผม โอเคครับผมเสร็จแล้ว
ไม่ได้เลี้ยงนี่ <laughs> ทำเนี่ย
สวยไหมครับเพื่อนน่ากินไหม โอเคนะครับ
นี่